ฝ่ายความมั่นคงเฝ้าระวังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาใกล้ชิด โดยข้อตกลงการหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จะครบกำหนดช่วงเที่ยงวันนี้
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าข้อตกลงการหยุดยิงตามแถลงการร่วมระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะครบกำหนดในวันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาซึ่งแม้ทั้งสองฝ่ายจะหยุดโจมตีกันและลดระดับความรุนแรงลงแต่หน่วยงานด้านความมั่นคงยังคงเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่
เราก็มีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าไม่ไม่เฝ้าระวังเพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็หยุดยิงแล้วก็ระงับลดระดับความรุนแรงลงไปจนเป็นศูนย์ในเรื่องของการโจมตีซึ่งกันและกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ไม่ได้มีการป้องกันหรือการเตรียมพร้อมใดๆนะครับ
ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมากองทัพตรวจสอบพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนจำนวนมากบินล้ำแดนเข้ามาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าเขาสัตตโสมและช่องสายตะกูคาดการว่าอาจมีจำนวนเกินกว่าหนึ่งร้อยลำซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่อาจเข้าข่ายการยั่วยุเป็นปฏิปักษ์และละเมิดมาตรการลดระดับความตึงเครียดระหว่างกันฝ่ายไทยจึงอาจจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการตอบโต้เพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนตามแนวชายแดนและเพื่อรักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนรวมถึงอาจมีความจำเป็นที่ต้องพิจารณาทบทวนเรื่องการปล่อยเชลยศึกทั้ง สิบแปด นายเนื่องจากท่าทีและการกระทำของฝ่ายกัมพูชา
เมื่อคืนนี้เนี่ยตรวจพบอากาศยานไร้คนขับบินจากฝั่งกัมพูชาล้ำแดนเข้ามาในอธิปไตยของไทยจำนวนมากหลายร้อยลำถึงอาจจะมากถึง หนึ่งพัน ลำซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายการยั่วยุและก็ละเมิดมาตรการลดระดับของความตึงเครียดตามถ้อยแถลงร่วมกันของ Joint Statement จึงอาจจำเป็นที่จะต้องพิจารณาถึงมาตรการตอบโต้รวมถึงอาจมีความจำเป็นนะครับที่จะพิจารณาทบทวนในเรื่องของการจะปล่อยเชลยศึกทั้ง สิบแปด คน
ด้านกองทัพภาคที่สองรายงานว่าชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดจากกองพันทหารช่างที่แปดกองพลทหารม้าที่หนึ่งเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเป็นรายที่สิบเอ็ดขณะปฏิบัติภารกิจเสริมความมั่นคงในพื้นที่บริเวณเขาสัตโสมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้จ่าสิบตรีสุจินต์จิตกรียานได้รับบาดเจ็บสาหัสสูญเสียขาซ้ายและมีบาดแผลบริเวณตาซ้ายพร้อมประเมินว่ายังมีทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาติดตั้งไว้ในพื้นที่อีกเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเข้าควบคุม ก่อนมีการประกาศหยุดยิง ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งเก็บกู้ด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสภาพพื้นที่มีความเสี่ยงอันตรายสูง โดยกองทัพบกจะรวบรวมพยานหลักฐานส่งมอบข้อมูลให้กระทรวงการต่างประเทศ เพื่อดำเนินการชี้แจงต่อประชาคมระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการ ซึ่งวันนี้นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ จะบรรยายสรุปแก่คณะทูตเกี่ยวกับการประชุมสามฝ่ายเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดของสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่กระทรวงการต่างประเทศ ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน